สวนภูคำ Golden Mountain Garden โซนขายพวกอาหารการกินนะครับ ขายให้เศร้า แซ่บเข้มข้นเข้าถึงซีน ร้านขายข้าวจี่เชียงขวางอันนี้ ข้าวจี่เชียงขวาง ร้านขายหนังเข้มอันนี้ครับ หนังเข้มมะเขือเจียวบอง เจียวปลาบ้ำเชียงขวางอันนี้เพิ่นขายซาพันกีบพี่น้องเอ้ย ปลาบ้ำ เจียวปลาบ้ำ ใส่กรอกฮอทดอกร้านนี้ นี่ ครับบรรยากาศข้างในของตลาดครับ ตลาดใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย ตลาดสวนพูคำเมืองโพนสะหวันแขวงเชียงขวางสปป.ลาว มาหลอกหาเบิ่งแนวกินแนวแซ่บของพี่น้องชาว ลาวเหนือนะครับ ส่วนนี้ครับร้านขายเส้นเฟอครับนี่ เฟอเชียงขวางเป็นเฟอที่มีความแซ่บนะครับ เฟอเชียงขวาง โอ้ครับเส้นข้าวเปียกสดครับร้านนี้ ข้าวเปียกสด เส้นข้าวเปียกสดเส้นเฟอสดครับพี่น้องนี่ นะครับพี่น้องชาวเชียงขวางนะ ข้าวอันนี้ข้าวเจ้าบ่หรือข้าวเหนียวนี่
ข้าวเจ้าเห็ดเด้อ
ข้าวเจ้าเนาะ
แม่แหละข้าวเหนียว
เส้นเฟอข้าวเจ้าพี่น้องเลยนี่
อันนี้ก็ข้าวเจ้าข้าวเจ้าเบิร์ด
โอ้เส้นเฟอข้าวเจ้าข้าวเปียกกับข้าวเจ้าพี่น้องนี่ นั่นนี่นุ่มขนาด บรรยากาศยามแลงครับมาหลอกหาแนวกินแนวแซ่บนะครับ ไก่ลบคนทอนคนเป็ดก็มีครับ นี่ครับส่วนหลายนี่มีไก่ลาดครับพี่น้อง หลายครับ ไก่ลาดเครื่องในไก่ตุ๋นไก่ไตไก่ครับคนแบ่งขายได้นี่ครับ บรรยากาศห้าโมงแลงพี่น้องเอ้ย โซนขายอาหารสดครับพวกเป็ดพวกไก่ครับ ร้านขายผักครับนี่ ผักอีเสริมผักสลัดผักต้นหอมครับ เครื่องกินกับลาบกับก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านขายผักกาดครับอันนี้ ก็เป็นครับเครื่องซุปผักอันนี้ครับ ผักของที่พี่น้องเชียงขวางครับ มาหลอกหาแนวกินแรงนะครับมีแต่ผักพี่น้องเอ้ย โอ้
อ่าจุ่ม
แม่ค้า ผักนี่ไปอย่างกินนี่ไปซุปบ่ไปอย่างนี้
อันนั้นไปจุ่มดาด
โอ้ไปจุ่มเนาะไปจุ่มไปดาดเนาะ โอ้ครับ อันนี้คือผักเอาไปเฮ็ดเมนูจิ้มจุ่มครับนี่มีทั้งผักผักขมมีเนาะแม่เนาะ
ผักหุ่มผักบ้งผักขี้งัว
ผักยังไม่ค้าเนี่ยดับนี่
ผักหุ่มแดง
ผักขมแดงนี่เนาะ โอ้พี่น้องชาวเชียงขวางนิยมกินผักขมพี่น้องนี่มีทั้งขมแดงขมก็มีนี่
หอมขาวตัวนั้นนะ
ขมพื้นบ้านขมขาวก็มีนี่
หอมป้อมหอมบัวนี่นะ
โอ้แม่ปลูกเองบ่ครับนี่
ซื้อเจ้า
ซื้อมาขายต่อเนาะ
เจ้าลูกมาเขาเจ้ามาส่ง
โอ้ครับ นี่ครับนี่เป็นผักขมนี่ครับนี่
อันนี้ก็ผักหุ่มคือกัน
ผักขมมะเขือนี่ครับนี่มะเขือแปลกๆเลยนี่
มาเวียงจันทน์
มะเขือเวียงจันทน์ครับพี่น้องนี่ไล่ จ้างกับบ้านเฮาไว้นี่ บรรยากาศยามแลงครับ มาเราหาแนวกินแนวแซ่บนะครับ ต้องหาเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ผัก ผักกระเทียมมานี่ กระเทียมขิงครับร้านนี้นะนี่ ร้านขายไส้กรอกนี่ ไส้กรอกเชียงขวาง เจียบงเชียงขวางอันนี้ ผักกาดผักซีครับ mekong ออนทัวร์ครับมาเก็บบรรยากาศตลาดแลง
เอออันเขาจะไปเรื่อง
สวนพูคำการ์เด้นครับ นี่ครับโซนขายปลาพี่น้องนี่
ไม่ใจคนไทย
โอ้แม่ค้าครับ แม่ค้าครับอันนี้มันยังครับอันนี้ ไข่เม่าวะ
เจ้าไข่เมา
กินยังไงนี่ฮะ
เอาเขาคั่ว
กินสดเลยปะ
กินสดมันอยากอยากอาทง
ขมเนาะ
เจ้า
โอ้พี่น้องครับนี่คล้ายๆไข่มดแดงโมแม่นเป็นไข่เม่าอีเนาะ
เออไข่เมา
นี่นี่ โอ้ไข่เม่า
ตัวนี้มันอยู่น้ำดินตัวนี้นะ
โอ้ ไข่เม่า
เจ้า
อ่าเคยพ่อพี่น้องเกิดมานี่ของแปลกของท้องถิ่นนะครับนี่อันนี้คือหอยเซอรี่นี่แล้วก็มีปลาพันธุ์พี่น้องนี่
เจ้า
ปลาพันธุ์พี่น้องนี่โอ้พี่น้องนี่ตัวตุ้นก็มีครับนี่ ครับตัวตุ้นครับ ตุ้นเชียงขวางพี่น้องเอ้ย ตุ้นเชียงขวางปลาดุกปลาพันธุ์แล้วก็มีปลาสะอีครับร้านนี้ นี่ครับปลาสะอีครับ ปลาสะอีแขวงเชียงขวางนะ บรรยากาศยามแลงครับร้านขาย ปลานะครับ โอ้วัดตกปลามีครับพี่น้องเลย แม่ค้าปลานี่ขายจานเท่าใดนี่
สามสิบพัน
สี่พันกีบเนาะ
เออ
ปลายังไงนี่
ปลาหมอปลาขี
โอ้ปลาถึกม่วงวะนี่
เออผักสมอง
เอาเนี่ยจานหนึ่งแม่ค้านี่
จานหนึ่งนะ
เอาจานหนึ่งด้วยครับจานนี้
เออ
โอ้
ฮะ
อันนี้จะล้างคืนแล้ว
แม่ยังหมูเนี่ย
อันนี้ปลาสอีเนาะ
อ่า
ปลาสอีนี่ปลานี่
ไข่เมานะเอาไปได้ลองเลย
โอ้เป็นครับนี่ปลาสอีงามมากครับนี่ ขายท้องที่พี่น้องชาวเมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางกันนะครับ แม่ค้านี่มันยังแม่ค้าเนี่ยนี่ในหูนะนี่
แมงแข้ง
แมงแคงบ่
ที่แปดพัน
โอ้พี่น้องเอ้ย บางใส่แมงแคงนี่นี่ แมงแคงนี่นี่
ที่แปดพัน
แมงแคงแล้วก็มีไข่เม่าอีกเนาะ ไข่เม่า
เหรอวะ
แม่ค้ามันยังครับอันนี้ไข่บ่นี่
เออ
ไข่นี่ ของกินของขายพี่น้องเอ้ย หลายครั้งหลายแน่กว่าเลย โอ้ แม่ค้าครับอันนี้มายังครับอันนี้
เจียงตรงเจียง
โอ้
มันจะใช้ตัวตับอ่อนเพลีย
เอาไปเฮ็ดขั่วเนาะ เนาะ ต้มเนาะ
ต้มกินน้ำมันซื่อๆนี่นะผมเป็นเป็นกินก่อนมัน
โอ้
เป็นยา
เป็นยาเนาะพักยาเนาะ
ยา ตับอ่อนเพลียเพิ่น
พักยา นี่ครับพี่น้องนี่พักท้องถิ่นนี่พักแปลกนี่บ้านผมไม่ได้มีอย่างนี้
เออ
พักยังไม่ขายนี่
อันนี้นะ เรารีบ
อันนี้คือผักกูดพี่น้องเลย
ผักกูดอันนั้นน่ะ
ผักกูดฟ้าพันเนาะนี่ลูกฮวกบ่นี่
เอาแม่นตัวกว่า
ลูกฮวกเนาะฮวกเสียงขวางครับพี่น้องนี่ง่ายขนาด โอ้อากาศยามแลงครับ โอ้พี่น้อง ร่างขายกับข้าวครับข้างในนะ นะ ไข่เป็ดมันก็มีพวกผักซีผักขมมันก็มีเผาครับนี่ ไข่หินนะนี่เผาสไลด์ อากาศเย็นขนาดพี่น้อง
มีกับ
เยอะๆอะไร
หน่อขมพี่น้องอันนี้ขนาดนี้
ข้าวหวาน
หน่อหวานบ่นี่
เออนี่นอหวาน
หน่อหวานเนาะ อันนี้ก็หวานบ่ ขมเนาะ เออขม ขายผักท้องถิ่นครับพวกหน่อขมพวกหน่อไม้มักแตงครับโซนนี้นะ บรรยากาศข้างในของตลาดครับ โอ้
我是么啊？
ผักอย่างแม่นี่
嗯。
อันนี้มาของงัว
มาหัวงัว
มาของงัว
มาหัวงัวเอาไปยังกินน่ะนี่
มาส้มเอาไป
我马上是哇。
เสิร์ฟน้ำตาเสิร์ฟเกลือเป็น
โอ้กินได้เลยเนาะ
เออกิน
โอ้
ส้มหวาน
เป็นส้มเนาะเป็นส้มเป็นผลไม้เนาะบากไม้เนาะ
แซ่บดีนะ
เออไปบักไม้เอา
โอ้
ซอยไปผ้าผ้าผ้าแล้วมันมุ่นนะตัวกุนมันมันต่ำแล้วนะ
ส้มพี่น้องเอ้ย มากหัวงัวซื้อมันเนาะ
เออเออมาของงัว
นี่ครับพี่น้องครับผลไม้แปลกครับมากหัวงัวครับเป็นผักเป็นผลไม้ท้องถิ่น
งามปานนี้เลยว่า
ของพี่น้องชาวเชียงขวางนี่ครับนี่ กินกับส้มนี่ครับพวกเจียวบักเพชรข้าวคั่วเนาะน้ำตาลเนาะใส่กันเนาะ
เออ
เป็นบรรยากาศพี่น้องเอ้ยมาหาเลาะเบิ่งของกินของแซ่บของพี่น้องชาว เมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางนะ ร้านขายมันขายผักกาดขายหน่อไม้หน่อขมหน่อหวานกับร้านนี้
มาส่งเครื่องให้เอ้ยบอล
นี่ครับอากาศหลายขนาดครับ อากาศเชียงขวาง
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าน้องโจ๊กเป็ดเขาตกขา ป้ากูเยอะมาก
ในตลาดเนี่ยครับมีแต่ผักสดครับ พวกกระปูหอยบ่ค่อยมีครับ แสดงว่าพี่น้องชาวเชียงขวางครับนิยมกินเฟอกับผักครับหลายนะนี่ พวกซุปผักพวกผัดผักคั่วผักครับหน่อไม้หน่อขมหน่อหวานครับ คนพากันกินนะครับ ผักกาดอันนี้ ผักกาดเชียงขวาง นี่ครับผักกาดหลายขนาดครับ ขายผักกาด ผลไม้ แม่ค้ามักส้มนี่ขายไหนเนาะนี่ ขายไหนนี่ สิบห้าพันกีบต่อโลเนาะโอ้เอาในโลหนึ่งอันนี้แซ่บ อันนี้กับเนี่ยแซ่บสองอันนี้ เอาเขาเนี่ยสองโลหนึ่ง เลือกคะแนนเรียกว่าเป็น เอาดูมาแซ่บเด้อ ซิมาส้มเขียวหวานพี่น้องชาวเชียงขวางนะครับ เบิ่งคือที่แซ่บเลยนะนี่ ฮะ โอเคไม่ค่ามันยังไงนี่
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยเนาะ ขายไหนนี่ฮะ
หนึ่งสิบ
สิบพันกีบเนาะ โอ้อันนี้ไม้อ้อยไฟเนาะ
อันนั้นไหม
ไม้แปลกเนาะ โอ้นะครับอันนี้คือไม้แปลก ไม้อ้อยไฟครับนี่ ขายเป็นโลป่ะโลเท่าใดฮะ มาเท่าใดฮะ สิบพันเนาะ
เป็นคนไทยเหรอ
เป็นคนไทยเป็นละมาเที่ยว ในส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนขายพวกอาหารพวกปิ้งย่างพวกปิ้งไก่ปิ้งเป็ดปิ้งปลานะครับนี่ อันนี้คือเมนูปิ้งจีนนะนี่ ปีกไก่นี่
ไก่ปิ้งจีนปิ้ง
ปิ้งจีนเนาะนี่เนาะ ไม่ค่าเอาผมในห้าพันกีบ
เออห้าพัน
ห้าพันกีบเนาะ อ้าวดูครับเป็นตาแซ่บขนาดนี้ ปิ้งจีนเชียงขวาง
เอาใส่เจียวเนาะ
เอาใส่เจียวเลย
เจียวส้มหวานบ่เจียวเพีย
เอาเจ้าเพี้ย ยังบ่เอาไปแก้มเบียร์โอ้ผู้สาวกินแล้วแซ่บเนาะ
แซ่บมาเด้อ
อ่าคนน่ะสาวเชียงขวางกินปิ้งจีนพี่น้องเลย กินเป็นตาแซ่บแห้งไหม
กินน้ำผู้สาว
ฮะ อันนี้กับปิ้งจีนบอลกันไดนี่เพื่อนกันเนาะ
เออ ไก่ไม้พันกีบกัน
โอ้เบิ่งไม่ค่ายทางกันหน้านี่
มากินข้าวไก่น้อยมาไม่เท่านะ
ข้าวแกน้อยบ่
เออข้าวไก่น้อยอ่อนๆนะ
โอ้ไม่ค่า มียังกันนี่
แจ่ว นี่แจ่วปลาเค็มอันนี้จุผัก
อันนี้มันยังไม่ค่านี่
แจ่วปลาเค็ม
เจียวปลาเค็มปลายังนี่
ปลาแดกปลาเค็มมันนะ
ปลาเด็กเนาะอันนี้คือเจียวปลาเด็กอันนี้ อันนี้คือแกงหอยเนาะ
แกงหอย
โอ้แกงหอยอันนี้คือต้มบ่หรือแกงอันนี้
อันนี้ปลาเครื่องในหมู
โอ้ คั่ว
ขว
คั่วเครื่องในหมูเนาะนี่เนาะ
อืม
พี่น้องครับ บรรยากาศร้านขายกับข้าวอาหารการกินอาหารแรงของน้องสาว เมืองโพนสะหวันแขวงเชียงขวางครับ ปิ้งจีนแกงหอยแล้วก็มีพวกคั่วเครื่องในงัวเครื่องในควายนะครับนี่ อันนี้คือร้านขาย ต้มมะข้าวโพดกับร้านนี้นะเนี่ยหนึ่งมะข้าวโพดร้านนี้
สาลี
มาสาลีมะข้าวโพดบางคนเอิ้นมะข้าวโพดมันจะเอิ้นมาสาลีเนาะ <laughs> แม่ค้านี่มันใส่กรอกหมูบ่นี่
แม่นแล้วมีกอกหมูกอกงัว
แม่เนาะ โอ้หมูกับงัวนี่สีมันต่างกันเนาะ
ต่างกันเจ้า
โอ้ แม่ค้านี่แม่ขนมป่านบ่นี่
อันนี้ขนมเจ้าข้าวต้มน้ำแจ่ว
ขนมเจ้าเนาะ ข้าวต้มน้ำเจียวโอ้ ข้าวต้มน้ำเจียวพี่น้อง ร้านขายขนมข้าวต้มนะครับนี่ ขนมไข่ห่านครับบางข้าวหลามมันนี่ ตอนนี้นะ
น่าเลย ขนมเจนบ่ข้าวหลามบ่สาลีบ่
<laughs>